สวัสดีค่ะ พบกับแม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้ Pick a Card เช่นเคยค่ะ 3 กองนะ มีให้เลือกเขารู้สึกแบบไหนกับคุณค่ะ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรนะคะ มาส่งใจมานะคะ ก่อนที่จะเลือกกองไพ่นะคะกดติดตามให้กับแม่เพลินแล้วก็กดหัวใจค่ะ แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ ว่าเลือกกองไหนแม่เพลินเริ่มที่กองที่ 1 ค่ะ เขาคนนั้นรู้สึกแบบไหนกับคุณนะคะไพ่ขึ้นมา The Judgment ค่ะ Judgment รู้สึกถูกชะตากับเรามากๆนะคะ รู้สึกว่าคนนี้ถูกใจจังเลย เอ๊ะทำไมรู้สึกผูกพันกับคุณ เขารู้สึกมีความผูกพันกับคุณถึงแม้ว่าจะนะคะ มีความรู้สึกว่านะคะ เราน่าจะเคยมีอะไรวิบากกรรมที่ทำร่วมกันมาถึงได้มาเจอกันทั้งที่ Ten of Cups ค่ะ มองว่าตัวเราหรือตัวเขามีคนของตัวเองอยู่แล้ว แต่มีความถูกใจกับเรารู้สึกได้ว่าเรามีความคุ้นเคยต่อกันนะคะ ในชาติภพที่แล้วประมาณนี้ งั้นขอเพื่อนขอดูให้ว่าในชาตินี้จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ ชาตินี้ก็ต้องต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเข้าใจวาระซึ่งกันและกันนะจ๊ะ เป็นการรู้สึกดีนะจ๊ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 2 ค่ะ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรแบบไหนกับเราค่ะไพ่ขึ้น Queen of Cups ค่ะ ค่อนข้างนิ่ง The Moon นะคะ มันเหมือนว่าตัวเราเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์นะ ในความรู้สึกของเขาที่รู้สึกกับเรามองว่าเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์ น่าค้นหา น่าสนใจอยากคบด้วย เพราะฉะนั้นมองว่าเขามีใจให้กับเรา ถามว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในทางที่ดีค่ะ แต่มองว่าเขาน่าจะอยู่ห่างไกลจากเรานะจ๊ะ อาจจะแบบเจอกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 3 ค่ะ เขารู้สึกแบบไหนกับคุณ เขาคนนั้นเป็นใครคะไพ่ขึ้น The High Priestess ค่ะ เป็นอะไรที่อาจจะเป็นคนที่ชอบในเพศเดียวกันก็เป็นไปได้นะคะ ชายชายหญิงหญิงก็ได้ประมาณนี้นะคะ เขารู้สึกได้ว่าเราเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ และโอ้โหไพ่ขึ้นมา The Emperor ค่ะ มองว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเรานะคะ มองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นผู้ใหญ่กว่าเราแต่ค่อนข้างนิ่งและไม่แสดงออกนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ คิดว่าตัวเรานะคะ น่าจะมีคนเข้ามาถึง 2 คนเลยนะ ไม่เป็นเห็นว่ามีทั้งอายุน้อยกว่าและอายุมากกว่าประมาณนี้นะคะ เรากำลังคิดถึงใครอยู่มองว่าเขาคนนั้นรู้สึกดีกับเรา แต่ว่า เก่งๆกันอยู่ว่าจะอย่างไรเราจะสนใจเขาหรือเปล่าประมาณนี้ มองว่าเขาสนใจเราอยู่ แต่คิดว่าตัวเราน่าจะติดที่มีคนเข้ามาคุยนะจ๊ะลองดูแล้วกันว่าเรื่องราวใกล้เคียงหรือเปล่านะคะ วันนี้แม่เพลินไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ